สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้สาวภูไทจะพามาดูลูกหมูของคอกสาวภูไทนะคะ เป็นลูกหมูป่าลูกผสมนะคะ ทุกคน น่าจะอายุประมาณ2สัปดาห์แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะครบ2สัปดาห์แล้วค่ะ นี่ทุกคน แม่เขาจะห่วงนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกเขายังเล็กอยู่เนาะ นี่ค่ะก็มีทั้งตัวแดงนะคะ ตัวลายนะทุกคนดำเนาะมีทั้งดำทั้งแดงนะคะเพราะเป็นลูกผสมนะทุกคน นี่ค่ะกำลังน่ารักเลยค่ะ เลี้ยงง่ายมากนะคะ ตอนนี้ก็มีบางตัวนะคะที่เริ่มจะเลียรำเหมือนกับแม่เขาแล้วนะคะ ตั้งแต่สาวผู้ไทยเลี้ยงลูกเขามาเนาะ2 สัปดาห์เนี่ยคือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ไม่มีการถ่ายเหลวนะคะ หรือว่าไม่มีปัญหาการเจ็บป่วยอะไรใด ๆนะคะ เด็กๆแข็งแรงทุกตัวค่ะ แต่ว่า มีหมู่บ้านนะคะ ของพี่ๆท่านหนึ่งเนาะที่แกเลี้ยงอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะก็มีอาการท้องเสียนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนๆหนาวๆนะคะก็มีการถ่ายเหลวเนาะในลูกหมูบ้านค่ะแต่ว่าลูกหมูป่าเนี่ยไม่มีปัญหานะคะแกก็ทักมาถามสาวผู้ไทยอยู่ว่า ลูกหมูเป็นยังไงบ้างนะคะ สาวผู้ไทยก็บอกว่าก็แข็งแรงดีนะเพราะว่าก็แข็งแรงดีทุกตัวจริงๆค่ะทุกคน นี่ค่ะสาวผู้ไทยจะพามาดู เขาจะอยู่แบบเหมือนแม่เขาเลยนะคะสัญชาตญาณของหมูป่าเนาะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะแล้วก็ชอบเล่นน้ำด้วยนะคะ ชอบเล่นน้ำแล้วก็ ใช้จมูกนะคะดูดดินดันดินนะคะทุกคน การเล่นของเขานะคะแข็งแรงทุกตัวค่ะ โตไวมากนะคะตอนออกมาเนี่ยยังเล็กๆอยู่เลยนะคะผ่านไปประมาณ2สัปดาห์ค่ะ ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะคะกินเก่งค่ะ นี่ <laughs> สาวผู้ไทยคิดว่าถ้าประมาณเดือนเนาะเดือนกว่าๆ หรือ45วันเนี่ยจะแยกลูกเขาออกเนี่ยสาวผู้ไทยสันนิษฐานว่าแม่เขาน่าจะกลับสัตว์ไวนะคะเพราะว่า ดูเหมือนตัวผู้เนี่ยจะเริ่ม มีอาการแบบนี้นะคะทุกคนตั้งแต่อาทิตย์แรกที่แม่เขา คลอดนะคะแต่ว่าสาวผู้ไทยอยากให้ลูกเขาโตก่อนแล้วก็อยากให้แม่เขาได้พักร่างกายด้วยนะคะ เราจับแบบผสมต่อๆกันติดๆกันเลยเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะเนาะพวก ระบบสืบพันธุ์ของแม่หมูอาจจะยังฟื้นตัวไม่ดีนะคะถ้าพักสัก1เดือนถึง2เดือนเนาะให้เขาได้เลี้ยงลูกเขาด้วยนะคะแล้วก็ให้เขาได้ฟื้นฟูร่างกายเขาด้วยก่อนที่จะปล่อยเข้าผสมอีกครั้งนะคะ ชุดนี้ลูกดกมากนะคะทุกคนค่ะเป็นแม่หมูลูกแรกนะคะให้ลูกอยู่ที่8ตัวค่ะ เสียงอีกก็จะเป็นเสียงของลูกหมูนะคะ ก็เป็นอีกแนวทางนะคะทางเลือกหนึ่งเนาะของสำหรับเกษตรกรผู้ที่อยากจะมีรายได้เสริมนะคะ เลี้ยงเพื่อจำหน่ายลูกหมูนะคะสาวผู้ไทยก็เลี้ยงเพื่อจำหน่ายทั้งลูกหมูแล้วก็อาจจะเลี้ยงเพื่อขายตอนโตแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนคะเลี้ยงง่ายค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะแล้วก็ไม่เลือกอาหารด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่หัวอาหารนะคะก็คือให้ผักให้อะไรตามธรรมชาติของเราเลยค่ะทุกคน แล้วก็เวลาทำคลอดก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แค่พยายามดูไม่ให้แม่เขาทับแค่นั้นเองค่ะทุกคน ก็อยู่รอดปลอดภัยไม่มีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มี ลูกหมูมาให้รับชมค่ะทุกคน <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องของสาวภูไทชาวสวนให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวภูไทในทุกๆคลิปนะคะ ฝากรับชมคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปแล้วก็ทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ